เรื่องนี้กันบางที่ต้องติดตามกันอยู่ตลอดก็คือในพื้นที่ชายแดนใต้กับความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
เกิดขึ้นแล้วลาวค่ะ ซึ่งคนร้ายแต่งกายเลียนแบบผู้หญิงค่ะ ยิงสุภาพสตรีเสียชีวิตเททุ่งยางแดง จากนั้นก็พยายามปล่อยข่าวโยนความผิดว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ และวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลาประมาณตีแปดนี่แหละแปดตรงเลย เกิดเหตุคนร้ายแต่งกายเลียนแบบคล้ายกับผู้หญิงค่ะ เข้าไปลอบยิงคนหญิงนี่แหละในพื้นที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับสาม อยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลปากูอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายและก็เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะทราบชื่อก็คือนางสาวนูรีซันดอเลาะอายุ สามสิบ ปีอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีคนนี้เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
อืม
คนที่สองค่ะนางสาวอาซูราฮะยีปูเตะอายุ ยี่สิบห้า ปีเองค่ะอยู่ที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีคนนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งยางแดงสำหรับสาเหตุและก็แรงจูงใจของคนร้ายเจ้าหน้าที่จะทำการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานหลักฐานและก็พยานบุคคลและก็พยานวัตถุเพื่อสืบหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โดยภายหลังจากเกิดเหตุนะคะ ก็มีความพยายามของกลุ่มแนวร่วมผู้ก่อเหตุความรุนแรง ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พยายามจะปล่อยข่าวบิดเบือนว่า การกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อจะหวังใส่ร้าย แล้วก็สร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชน ก็เลยขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าหลงเชื่อนะคะ แล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับรู้ข่าวสาร เนื่องจากเจ้าหน้าที่รัฐทุกนายมีหน้าที่ในการปกป้องดูแลชีวิต แล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรง แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยพยายามที่จะทำร้ายพี่น้องประชาชน แล้วก็โยนความผิดใส่ร้ายป้ายสีเพื่อจะสร้างความแตกแยกในสังคมทางนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซีส่วนนาค่ะก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ อีกทั้งข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ถ้าเกิดพบเบาะแสหรือว่าบุคคลต้องสงสัยก็แจ้งไปเลยนะคะ ที่สายตรงแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคซีค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า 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 นะคะ หรือว่าเบอร์โทรสายด่วน หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวข้อมูลของคนแจ้งเนี่ยเขาจะเก็บไว้ให้เป็นความลับ
อืม อืม ค่ะช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกิดเหตุทุกวันเลยนะคะ
อืม ใช
ทางเราก็คือก็ต้องเป็นกำลังใจนะแล้วก็เอาข่าวสารมานำเสนอที่เป็นความจริงที่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนบางทีจะไปเห็นข่าวสารอะไรก็เช็คกันสักนิดก่อนนะก่อนที่แชร์นะคะอืม
่ มัน อย่าเพิ่งแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์นะคะ
อืม
หญิงว่างนี้เนี่ยก็มีข่าวที่แบบใส่ร้ายป้ายสีเจ้าหน้าที่ว่าไปทำร้ายพี่น้องประชาชนไปทำนู่นนี่นั่นก็ก็ให้ตรวจสอบให้ดีก่อนแล้วก็ให้จำไว้เลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่เนี่ยเขามีหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะคะก็
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
คงจะไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปทำร้ายอย่างแน่นอนนะคะ
อืม ใช่ค่ะเขาก็มีครอบครัวนะเดี๋ยวรออยู่ข้างหลังนะคะเพราะฉะนั้นืก็เป็นกำลังใจกันดีว่านะคะแล้วก็ช่ว่ยกันทำให้ในพื้นที่นั้นเนี่ยเกิดความสงบสุขอย่างแท้จริงค่ะ
อ ม ใช ถูกต้อง